โบว์ เมลดา พาดูเบื้องหลัง ห่านมิใช่หงส์งานนี้บอกเลยว่า วาสนาอาเล็กธีรเดชสุดๆ ถือเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่แฟนๆละครช่อง 3 ติดตามชมกันมากที่สุดสำหรับคุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นห่านมิใช่หงส์ผลงานละครพีเรียดทะลุมิติเรื่องใหม่ของช่อง 3 ค่ายถนัดละครของผู้จัดป้าแจ๋วยุทธนา ที่ได้โบว์ เมลดาสุศรีแฟนสาวของหนุ่มอาเล็กธีรเดชมาประชันบทบาทกับพล นวัฒน์ครั้งแรก ล่าสุดผู้จัดป้าแจ๋วอัปเดตการถ่ายซีนที่มีสาวโบว์ เมลดาเข้าฉากด้วย ซึ่งตอนนี้คุณพี่เจ้าขาเร่งเครื่องถ่ายกันแบบเต็มสูบ เชื่อว่าแฟนๆได้ชมเร็วๆนี้แน่นอนสำหรับละครเรื่องคุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นห่านมิใช่หงส์เป็นเรื่องราวของนิทรา นางแบบสาวย้อนอดีตมาอยู่ในร่างแม่บุญตา นางคณิกา แห่งโรงยาย แฝงสมัยต้นร.3ทว่าการขึ้นเป็นนางโลมที่จัดจ้านขีดสุดในย่านสำเพ็งหรือการห้ามใจไม่ให้หลงรักหลวงทุกขราช ขุนนางหนุ่ม กรมนครบาลงานดีมาดเฮียบ ซึ่งเคยจับกุมารดาบุญตาในข้อหาค้าน้ำตาลให้ชาวต่างชาติจนล้มป่วยถึงแก่ความตาย ก็ไม่ง่ายเลยจ้ะพี่จ๋ามาร่วมกันตามหาความหมายของชีวิตที่เหมือนความฝันชั่วลมหายใจอุ่นๆ กับเหล่านางคณิกา ผู้ยอมจำนนต่อโชคชะตา แต่ไม่ยอมแพ้ชีวิตกันเถอะ ซึ่งต้องบอกเลยว่า ละครเรื่องนี้สาวโบก็ดูสวยออร่ามากๆ นี่มันเรียกได้เลยค่ะว่าเป็นวาสนาของหนุ่มอาเล็กธีรเดชจริงๆ ที่มีแฟนทั้งสวยและยังเป็นนางเอกที่เก่งมากๆอีกด้วยนั่นเองค่ะ ขอขอบคุณโบว์ เมลดาและอาเล็กธีรเดช
ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องโหนข่าวดัง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ